สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับมาดูเล็กค่ะ วันนี้เล็กจะมาให้ดูการเรียนภาษาเยอรมันค่ะ แล้วมีของที่เขาช่วยให้เราเรียนภาษาเยอรมันได้นะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ นี่เขาเป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะ หรือเด็กบางคนก็รู้จักนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาก็ใช้ค่ะ ตอนที่เล็กไปโรงเรียนตอนแรกนะคะ ครูเขาก็ให้ใช้อย่างนี้เลยค่ะ แล้วเล็กคิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยเขาจะได้คิดด้วยแล้วอะไรด้วย ดีมากค่ะ แล้วแต่เล็กรู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนน่ะเรียนออนไลน์น่ะเร็วกว่า แต่อย่างนี้เล่นกับเด็กก็ดีเหมือนกันนะคะ เขาเป็นแผ่นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเปิดออกมาก็จะเห็นเบอร์ 1 ถึง 24 นะคะ แล้วเขาก็มีหนังสือให้ด้วยค่ะ แล้วแต่หนังสือไหนใช้ได้ค่ะ ถ้าไปชั้น 3 ที่โรงเรียนไปชั้น 3 ก็ใช้เบอร์นี้ได้ค่ะ อันนี้เขาเกี่ยวกับ ภาษาไทยว่า เกี่ยวกับคิดเลขนะคะ นี่ แล้วนี่เขาก็ เขาฝึกให้เรารู้ ฝึกสมองนะคะ แล้วก็มีภาษาเยอรมันด้วยค่ะ นี่เขาฝึก Silberwörter Buchstaben อะไรอย่างนี้นะคะ เขาเป็นรูปอย่างนี้แล้วเราก็ต้องมาทำให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเล็กจะให้ดูนะคะ เขามี 24 แผ่น อย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เล็กบอกเลยนะคะว่าเล็กไม่ได้มาโฆษณา โฆษณา โฆษณา วิ <laughs> เล็กบอกนะคะว่าเล็กไม่ได้มาโฆษณาของเล่นนะคะ และของเรียนนะคะ เล็กมาทำเพื่อให้คนรู้จะได้เรียนมั่ง จะได้สอนกันมั่งค่ะ เล็กไม่ได้โดนจ่ายโดนอะไรนะคะเนี่ย แล้วมาดูกันค่ะ แผ่นเขาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วจะต้องเอาแผ่นไปเรียงข้างบนให้หมดทุกเบอร์ค่ะ ต้องเอาขึ้นไปไว้ข้างบนหมดนะคะ แล้วข้างล่างเขาจะมีเบอร์ ข้างล่างเขาจะมี 25 45 เดี๋ยวเล็กจะมาให้ดูกันค่ะ So มัดเลน มัดเลนเขาเล่นอย่างนี้ค่ะ เขาเรียงเบอร์ข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็เบอร์ 1 เดี๋ยวเล็กเข้ามาดูสมมติค่ะ เบอร์ 1 นะคะ เราเอาเบอร์ 1 ออกมา แล้วก็ดู เขาเขียน der Bl แล้วเราก็ต้องมาดูข้างล่างตรงนี้ ตัวไหนเท่ากัน ถูกกันคะ ก็ดู Block Block ก็เบอร์ 19 ค่ะ แล้วเล็กมีเบอร์ 1 นะคะเนี่ย เอาเบอร์ 1 ไปใส่ตรงเบอร์ 19 ค่ะ แล้วเราก็เอาเบอร์ 2 มาอีก แล้วก็มาทำอย่างนี้ต่อต่อไปจนถึงเสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มัดเลนทำถึงเบอร์ 8 แล้วนะคะ Der กบค่ะ der Frosch แล้วเขาก็ดูว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนนะ Frosch FR แล้วก็จะลองดู ก็เจอแล้วค่ะ Frosch OSCH เบอร์ 13 ค่ะ เขาก็เอาเบอร์ 8 เนี่ยนะคะ ไปใส่ตรงเบอร์ 13 นะคะ นี้ค่ะ แต่เล็กจะบอกว่าเด็กบางคนเขาอยากทำเองนะคะ เขาก็นั่งเขาก็ทำเองได้ แต่ทั้งเด็กบางคนก็ไม่มีอารมณ์ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหงาคนเดียวนะคะ ก็เลยจะต้องไปนั่งเล่นกับเขาก็ได้ค่ะ ไปนั่งกับเขาแล้วก็บอกเขาว่า เธอทำเบอร์ 1 นะ ฉันทำเบอร์ 2 ถ้าเธอทำเบอร์ 2 เสร็จแล้ว เธอก็ทำอีกเบอร์ 3 อย่างเงี้ย สลับกันไปสลับกันมาค่ะ เด็กเขาจะได้มีอารมณ์เล่นกันอีกค่ะ เขาจะได้สนุก หรือว่าถ้ามีพี่น้องกันเนี่ย พี่นั่งตรงนั้น น้องนั่งตรงนี้ แล้วก็ใครทำเร็วกว่ากัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าทำคนเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าเด็กทำได้ แต่ถ้าเด็กที่ยังพูดภาษาเยอรมันไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาจะอ่านยังไง แล้วว่าพูดออกยังไง เหมือนว่า Frosch ถ้าเขาไม่เคยได้ยิน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตรงไหนถูกอะไรเงี้ย ผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยนะคะ อย่าให้เด็กทำคนเดียวค่ะ เดี๋ยวเล็กให้มาดูถ้ามัดเลนทำเสร็จแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะ Jetzt zumachen. แล้วเขาก็ต้องหมุนกลับ แล้วก็เปิดดูว่าเขาทำถูกหรือเปล่าค่ะ ดูเหมือนถูกต้องเลยค่ะ นี่ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ เขามีรูปข้างบนตรงนี้ให้ค่ะ แล้วเด็กนะคะ เขาจะดูเองว่าฉันทำถูกหรือทำผิดค่ะ แล้วเขาก็ดูตรงนั้น ก็ถูกหมดเลย เก่งๆ มัดเลน <laughs> Super อย่างนี้ค่ะ ทำง่าย แล้วก็มี Rechtschreibung Grammatik ค่ะ ป.5 ป.6 นะคะ เล็กคิดว่าหนังสือนี่ดีค่ะ เพราะว่าเด็กเขาจะต้องคิดด้วยเหมือนกันว่า เลขเบอร์ 1 เนี่ย ต้องไปใส่ในรูไหน แล้วหนังสือมีหลายแบบจริงๆ นะคะเนี่ย เขาเขียนตรงนี้ด้วยว่ามี ab 6 Jahre alt 6 ขวบ แล้วเขาอยากทำอะไรก็มีหนัง ก็เปิดมาได้รูปอย่างนี้เลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ข้างบนเขาบอกว่า Welche Wörter klingen am Wortanfang gleich? เบอร์ 1 Pudel เหมือนกับ Puma Pudel กับ Puma ค่ะ เพราะมัน P P Pudel แล้วเบอร์ 2 Zaun เรามาดูข้างล่างนะคะ ตรงไหนเหมือนกับ Zaun นั่นไงคะ Zauberer ถูกกัน แล้วก็ต้องเอาเบอร์ 2 มาใส่เบอร์ 6 เนี่ยค่ะ แล้วเล็กก็เห็นในหนังสือเขาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาไม่ใช่มีของให้ของเด็กอย่างเดียว นี่มานานแล้วค่ะ เล็กซื้อมาตั้งแต่ 2014 Herbst ตอนนี้เขามีใหม่เยอะมากแล้วค่ะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เรียนภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ หรือว่า เรียนภาษาเยอรมันจนถึง ป.6 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า Hören und Sprechen. Bilder dargestellte Hörbücher, an denen selbst Laut und Laut geübt werden. แล้วมีราคาด้วยค่ะ นี่หนังสือเขานะ ราคา 5,90 euro ค่ะ แต่แผ่นนี้ต้องซื้อ extra หรือว่าซื้อแบบเซ็ตก็ได้ค่ะ หรือว่าเรียน Grammatik ค่ะ ป.2 ป.3 ป.4 ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ แล้วลองทำดูนะคะ นี่นะคะ เป็นหนังสือแล้วก็เป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ ใครอยู่แถวๆนี้ไปซื้อได้ค่ะ ที่นีบือ ร้านคนุตสน ร้านที่ของเล่นเล่นเด็กค่ะ ข้างบนต้องขึ้นบันไดขึ้นไปนะคะ หรือว่าสั่งที่อินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ทุกวันนี้สั่งทุกสิ่งทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตได้หมดแล้วนะคะ นะคะ นี่เขาเป็นหนังสืออย่างนี้ หาเอาค่ะว่าอยากได้แบบไหน หนังสืออะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแผ่นด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ เล็กขอว่าขอให้เล็กช่วยคนได้นิดๆหน่อยๆนะคะ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ